มะม่วงต้นเดียวมี 3 รากแก้วครับ ปลูกมา 2 ปีแล้วครับเนี่ย เป็นหน่วยมาแล้วปีหนึ่งครับ ปีนี้ปีที่ 2 แล้วคงสิกะว่าให้เขาเป็นหน่วยดกๆเลยครับ เพราะว่าเขามีรากแก้ว 3 ราก 3 ปี ปีนี้ก็คงสิกะให้เขาเป็นลูกเต็มที่เลยครับ ปีนี้กะให้เขาเป็นลูกเต็มที่เลย อันนี้ก็ต้นมะม่วง มะม่วงมันนะครับ มะม่วงมันเขียวเสวย มะม่วงกินดิบครับ กินน้ำห้ามเนี่ยอร่อยครับ มะม่วงอันนี้ มะม่วงมัน โอเคเลยครับเนี่ย ปีหน้าคงจะได้กินมะม่วงหลายแล้วครับ สามรากแก้ว นี่ครับ ปลูกสามต้นแล้วเอามาใส่ยอดเดียวกันครับ อันนี้ผูกไว้ครับ เดี๋ยวให้เขาแน่นหนากว่านี้ก่อน เดี๋ยวลมพัด เดี๋ยวมันสิยุ สิแตกครับ ตรงรอยต่อนี่ครับ ตอนนี้ก็ต้องมัดไว้จักหน่อยครับ เดี๋ยวลมมันสิโยก เดี๋ยวมันสิหักครับ มันแตก ถ้าว่าให้เขาได้สมานแผลกันดีๆ จัก 2 ปีก็ยังแก่ออกครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ